แล้วก็สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ แม่หนึ่งมาแล้วด้วยจ้ะแม่หนึ่งมาแล้วอุ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยว ปรับยังไงเนาะให้หน้าวิ่ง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 ช่วงนี้มีหนวด <laughs> แม่หนึ่งมีหนวด ฮ่าฮ่าฮ่าบสวง โอเคจ้ะปรับแล้วเรียบร้อย ได้แค่นี้ค่ะ ปรับแล้วได้แค่นี้ <laughs> แม่หนึ่งปรับแล้วจ้ะแต่ได้แค่นี้ ตอนนี้ลูกสาวเราก็ไลฟ์สดอยู่นะแม่หนึ่งก็ดูอยู่แต่ว่า กว่าลูกสาวเราจะลงเนาะแม่หนึ่งก็ขอขึ้นหน่อยนึงขอขึ้นนิดนึงจ้า มาละ สวัสดีค่ะพี่เปีย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เปียนู่นน่ะ ไม่เป็นไรเราว่านัวสองคนเนาะว่านัวหัวม่วนกันอยู่สองคนนะพี่เปียเอ้าชัยไลมาแล้วโอ้ยวันนี้พี่ชัยไลสวัสดีค่ะมาทันแม่หนึ่งขึ้นไลฟ์คิดถึงจ้าคิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกันนะคะ คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอกันนานเนาะ ไม่ได้เจอกันนานเวลาแม่หนึ่งขึ้นไลฟ์ พี่ชัยไลไม่ทันแม่หนึ่งเนาะวันนี้ทันวันนี้ทัน สวัสดีค่ะ คุณพ่อชาตรีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ FC น้องอุงอิงนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนน่ารักมากเลย สวัสดีทันซี <laughs> สวัสดีค่ะ คุณเพชรขันติวงศ์นี่ สวัสดีจ้า น้องอินดี้สวัสดีจ้านุ่นแล้วใส่เสื้อเหมือนกันเลยรูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ มาฟังแม่หนึ่งแล้วก็แวะไปฟังลูกสาวนะ สลับกันไปมาเอาเนาะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ คุณแม่เลโก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีจ้า รออยู่พุนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย วันนี้เข้าอยู่ วันนี้เข้าอยู่ใช่ไหมแสดงว่าพรุ่งนี้เหงาไหมไม่ได้ดูน้อง <laughs> เหงาจ้ะแต่ตอนนี้น้องก็ ขึ้นไลฟ์สดอยู่นะ ขึ้นไลฟ์สดของน้องอยู่นะจ๊ะตอนนี้ สวัสดีค่ะ คุณทิพาโอ้ทิพวรรณทิพวรรณนี่ สวัสดีจ้า ใช่จ้ะ สวัสดีค่ะ คุณพจน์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 ใช่ไหมสวัสดีรอแม่หนึ่งมาพูดค่ะ อุ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก นี่แหละค่ะ บางคนก็เข้าใจผิดเนาะบางคนก็เข้าใจผิดนะคะ ในหัวข้อที่แม่หนึ่งเขียน มันเป็นหัวข้อที่เข้าใจง่ายมากค่ะอันนี้จริง ๆ หัวข้อที่เข้าใจง่ายง่าย ง่ายมากจริง ๆ ค่ะ แต่บางคนก็จะคิดเป็นอีกแบบนึงคิดอะไรอย่างเงี้ยคิดเยอะไปหน่อย อันนี้บางคอมเมนต์นะ อันนี้แม่หนึ่ง ว่ามันเป็นคำมันเป็น ข้อความที่มันว่า ง่ายๆค่ะง่ายๆง่ายๆเอาง่ายๆเลย ต้องจับใจความดีๆนะที่แม่หนึ่งเขียนไปเนาะสวัสดีค่ะคุณจารุวรรณสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ไปออมแอมหน่อย ไปอ้อมแอมหน่อยออมแอมหน่อยใช่ไหมสลับกันไปนะคะสลับไปให้กำลังใจกันตอนนี้มีลูกสาวตอนนี้กำลังหัวเราะกิ๊กกิ๊กแม่หนึ่งก็ฟังอยู่ค่ะเนี่ย <laughs> หูก็ฟังลูกสาวปากก็พูดในไลฟ์สดเนาะขอบคุณทั้ง47ท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนึ่งด้วยค่ะกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งในด้วยจ้าเด้อโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณสุธาสินีปะหวานสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะขอบพระคุณมากเนาะ สวัสดีทุกท่านด้วยครับจ้ะใช่จ้ะเพราะว่ามันไม่ได้ยากไม่ได้ให้ซีเรียสอะไรนะคะที่แม่หนึ่งโพสต์ไปคือที่แม่หนึ่งโพสต์ไปเพราะอะไรเพราะว่าบางคนเอ้าแม่หนึ่งเห็นเอ้าคนติดตามช่องแม่หนึ่งทำไมลดลง หลังจากปิดวงมาแม่หนึ่งก็เลยเอ้าเกิดความน้อยเอ้าแม่หนึ่งทำอะไรผิด แม่หนึ่งทำอะไรผิดคะถึงว่าเอาคนถึงเลิกติดตามแม่หนึ่งแม่หนึ่งก็งง <laughs> มันก็เลยขวดความน้อยใจในเอ้าแม่หนึ่งทำอะไรผิดเนาะ อะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยแม่หนึ่งก็เลยงงค่ะงงจริงๆงงจริงๆนะ งงจริงๆค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภชัยบุญเลิศสวัสดีนะคะอุ้ยสวัสดีขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เข้ามา รับชมรับฟังแม่หนึ่งเนาะวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้เห็นพ่อพ่อแม่ ที่เข้ามาใหม่หลายๆท่านเนาะเข้ามาใหม่เยอะนะคะขอบคุณมากช่วงนี้ก็เมืองไทยก็จะ สี่ทุ่มครึ่ง เนาะ สี่ทุ่มครึ่งถ้าเยอรมันตอนนี้5 โมงเย็นค่ะ5 โมง 5 โมงครึ่ง 5 โมงจะ35ค่ะเวลาจะห่างกัน5 ชั่วโมงนะคะเยอรมันกับเมืองไทยเนาะ5 ชั่วโมงจ้ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่เนาะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่นวลมณีสวัสดีจ้าขอบคุณมากค่ะคุณแม่ แม่หนึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ไม่ต้องคิดว่านะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนไม่ต้องคิดว่าแม่หนึ่งน้อยใจหรืออะไรไม่มีค่ะไม่มีแม่หนึ่งไม่เคยไม่ได้น้อยใจไม่อะไรเพราะว่าเราพูดคุยกันแล้วเนาะเราพูดคุยทางหลังบ้านเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วเรารู้กันหมดเนาะว่าอะไรเป็นยังไงเนาะ ภาษาเยอรมันยากไหมคะ อันนี้ถามว่ายากไหม ก็ยากอยู่นะภาษาเยอรมันก็ยากอยู่นะ ถ้าเราก็เหมือนเราถ้าเราจะเริ่มใหม่นะเราก็ต้องเริ่มเรียนเหมือนเรียน <laughs> เริ่มต้นจากเหมือนอนุบาลเนาะเริ่มตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะกอไก่ขอไข่เหมือนกันกับสระเหมือนกันแต่ ถ้าเรียนภาษาเยอรมันเราต้องเริ่มจากเนี่ยแหละค่ะเหมือนกันค่ะ R B C D เหมือนกันนะคะถามว่ายากไหมแต่ว่าถ้า อันนี้ก็ต้องขออภัยถ้าใคร ความจำดีอะไรดีนะจะเข้าใจง่ายแต่บางใครบางคนเข้าความจำก็เข้าใจยากเนาะแม่หนึ่งเข้าเรื่องชุดเลยปิดวง อ๋อใจเย็นๆค่ะเราต้องพูดคุยกันก่อนเนาะพี่คุณโพสคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณโพสน่าจะเข้าใจ แล้วล่ะค่ะยากค่ะเริ่มหนึ่งค่ะใช่ใช่เนาะใช่ใช่ใช่ เหมือนกันเหมือนเริ่มสตาร์ทใหม่เลยแหละสตาร์ทใหม่เลยภาษาเยอรมันเนาะกำลังใจแม่หนึ่งจ้าคนโคราชคือกันขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเนาะแม่หนึ่งก็จะอ่าน ใช้สองเครื่องเพราะว่าแม่หนึ่งใช้แนวตั้งเนาะแนวตั้งบางทีก็อ่านไม่ทันข้อความเนาะแต่ขอบคุณคุณตีใหญ่จากสปปลาวค่ะขอบคุณมากสบายดีสบายดีเนาะ นี่ นี่แหละค่ะ คือ เอา ลูกสาวเงียบแล้วกินกบแล้วตอนนี้ใช่ไหมกินกบแล้วใช่ไหมกินแมงแล้วกินแมงแล้วลูกสาวกินแมงทางหน้าก็ไปทางนู้นทางนี้ก็มาทางนี้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะคุณไอติมสายย่อขอบคุณมากมากเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดวงเนาะก็ดีนะดีนะลูกสาวคือไลฟ์ให้ดูไลฟ์ให้ฟังให้ชมทุกวันเนาะ วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย บางทีก็3 ชั่วโมงไหมเนี่ยวันนี้ก็กี่ชั่วโมงไปแล้วในชั่วโมงจะ2 ชั่วโมงแล้วเนาะ แต่ รอก่อนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะคือเราจะค่อยๆพูดค่อยๆคุยทำความเข้าใจนะคะทำความเข้าใจกันไปก่อนว่าอะไรยังไงนะคะ เนาะ เพราะว่าไอ้ที่แม่หนึ่งพูดไปก็มีพ่อแม่แม่ถามคำถามมา ถามคำถามมาว่า วันปิดวงใช้ชุดแม่หนึ่งไหม ใช้ชุดแม่หนึ่งอันนี้แม่หนึ่งจะพูดเลยนะคะไม่ใช่ชุดแม่หนึ่งนะคะอันนี้แม่หนึ่งขอขยับสายขึ้นขาขึ้นก่อนนะ อันนี้คือจะบอกไว้ก่อนคือไม่ดราม่าไม่อะไรนะคะไม่ คือไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรไม่ต้องทัวร์ลงแม่หนึ่งนะว่าแม่หนึ่งน้อยใจหรืออะไรไหมแม่หนึ่งไม่ได้น้อยใจไม่ได้เครียดอะไรนะคะ คือเราคุยกันแล้วทุกอย่างเราเคลียร์กันหมดคือเรารู้หมดทุกอย่างนะคะว่าอะไรเป็นยังไง เนาะ สวัสดีค่ะคุณซีเคพลังเงียบอีหล่าสวัสดีจ้านะคะเพราะว่าวันนั้น เป็น ที่พ่อแม่ถามแม่หนึ่งมาว่าใช้ชุดแม่หนึ่งไหมคะใส่วันปิดวง ไม่ใช่ชุดแม่หนึ่งค่ะชุดนั้นคือชุดที่ช่างเขาเตรียมมาให้น้องโดยตรงนะคะอันนั้นคือช่างเขาเตรียมมาโดยตรงนะจ๊ะอันนั้นช่างเตรียมมาโดยตรงนะเป็นชุดสีทองเนาะเพราะว่าถ้าใครจะได้ดูไลฟ์แม่หนึ่งได้ดูคลิปแม่หนึ่งที่แม่หนึ่งทำนะคะ เพราะว่าแม่หนึ่งจะตัดเป็นสีเขียวใช่ไหมสีขาวเขียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าแม่หนึ่งบอกแล้วจะเอาสีสไตล์นี้ แต่ถ้าใครได้รู้นะคะได้อุ๊ยลูกสาวลงแล้วลูกสาวลงไลฟ์แล้วเหรอ ลูกสาวลงไลน์แล้วใช่ไหม เมื่อจากชุดสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะ คุณโอ้ยแม่หนึ่งอ่านชื่อไม่เก่งขออภัยเด้อ ไม่ดราม่านะคะ มาเพื่ออธิบายให้เข้าใจนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ้านี่แหละค่ะขอบคุณพี่เปียมากค่ะ ขอบคุณมากนะ เพราะว่าถ้าใครได้เข้าไปฟังในไลฟ์สดแม่หนึ่งช่วงนู้นหลังๆมา2 เดือนที่แล้วเนาะประมาณ2 เดือนกว่าๆที่แล้วนะที่แม่หนึ่งขึ้นไลฟ์ แล้วให้พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันเลือกชุดแม่หนึ่ง search มา3ชุดเนาะให้โชว์มา3ชุด แล้วให้พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันเลือก เหมือนพ่อพ่อแม่แม่ได้ช่วยกันตัดกับแม่หนึ่งอะเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ก็เรียกมาแล้วสองแบบ จะเป็นสีขาวเขียวเนาะแล้วก็เป็นสีเขียวขาวเหมือนกันราตรีกับสั้นเนาะก็คือ นั่นแหละค่ะเราเลือกมาแล้ว แล้วก็แม่หนึ่งก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือให้ช่างสั่งตัดเรียบร้อยนะคะ สั่งตัดเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่าวันปิดวงไม่ใช่ชุดแม่หนึ่งนะ และชุดมาเยอะ เพราะว่าแม่หนึ่งได้คุยกับแม่หน่อยแล้ว ชุดมาเยอะ จะมีชุด พ่อลูกครอบครัว พ่อ ซอ แม่นุชพ่อโจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ตัดเป็นชุด เป็นทีมเดียวกันเนาะเป็นทีมเดียวกันนะคะ อันนั้นก็อีกสไตล์หนึ่งแล้วก็จะเป็นชุดมาจากพ่อพ่อแม่แม่ส่งมาเยอะ แล้วแม่เหนือแม่หน่อยก็เราแม่หนึ่งก็ได้คุยกับแม่หน่อยแล้วว่า ชุดแม่หนึ่งไว้ใส่ครั้งหน้าเนาะ ถ้ามีโอกาส ช่วงไม่ใช่ถ้ามี เขาเรียกอะไรนะ ในวันอื่นๆนะอะไม่วันไหนก็ได้วันเปลี่ยนวงหรือวันที่น้องแสดงอะไรก็ได้ แม่หนึ่งไม่มีปัญหาค่ะ คือเราได้คุยกันแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะที่มาคอมเมนต์ให้แม่หนึ่งอย่างเงี้ย บางครั้งแม่หนึ่งไปอ่านคอมเมนต์นะเอ้าคุณมาให้กำลังใจแม่หนึ่งหรอ หรือว่าคุณมาซ้ำเติมแม่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องซ้ำเติมแม่หนึ่งนะคะ คือทุกอย่าง จะบอกยังไง คือทุกอย่าง เรียบเราคุยเราอะไรอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ชุดแม่หนึ่งใส่เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าแม่หนึ่งก็ตัดมาเยอะพ่อพ่อแม่แม่ก็จะรู้เนาะตัดมาเยอะบางทีใส่ไม่ทันด้วยซ้ำแล้วก็จะตัดชุดใหม่ๆมาอีกเยอะแยะแยะแยะอย่างเงี้ยใส่ไม่ทัน ก็ ไม่เป็นไรค่ะ คือว่าเราเนี่ยให้ด้วยความรักทำให้ลูกด้วยความรักจากใจของเราเองเนาะจากใจของเราเองค่ะ อันนี้ แล้วก็บอกว่าจับมือกันไปสู้ๆกันไปให้แม่หนึ่งแม่หนึ่งไม่ทิ้งลูกสาวอยู่แล้วค่ะ ลูกสาวในใจแม่หนึ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตลอดเวลานะคะ ลูกสาว คือถ้าแม่หนึ่งทิ้งไปนะแม่ถึงไปตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ใช่เพิ่งมาทิ้งตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องชุดเรื่องนี้เรื่องเดียว คือถ้าแม่หนึ่งไม่รักจริง แม่หนึ่งไปตั้งนานแล้วนะคะ ไปตั้งนานแล้ว อันนี้คือแม่หนึ่งรักจริง ยืนหนึ่งข้อลูกสาว ลูกสาวอย่างเดียวค่ะลูกสาวอย่างเดียวเมื่อถึงเวลาน้องจะใส่ชุดแม่หนึ่งแน่นอนใช่จ้ะใช่ใช่ใช่แล้วก็ถามมาว่า อะไรนะ แม่หนึ่งไม่ได้ตัดชุดให้ลูกสาวเหรอ <laughs> เงาะมาดำ เงาะมาดำ แม่หนึ่งไม่ได้ตัดชุดให้ลูกสาวเหรอป่ะ หืม เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งก่อนนะเดี๋ยวจิบน้ำก่อนจิบน้ำนิดนึง <laughs> ไอ้คำถามนี้ถามมาได้ไงว่าแม่หนึ่งไม่ได้ตัดชุดให้ลูกสาวเหรอ แม่หนึ่งก็เลยงง แต่ก็ ถือว่าคำถามโอเคค่ะคำถามโอเคเดี๋ยวแม่หนึ่งจะตอบให้ ไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหา แต่ก็ถามว่าไม่ได้ตัดชุดให้ลูกสาวเหรองงงงงง แม่หนึ่งตัดค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยค่ะแล้วก็ส่งถึงมือเรียบร้อยนะคะชุดตัดเสร็จเรียบร้อยสวยหรูอลังการมากค่ะ การันตีได้แม่หนึ่งการันตีได้นะคะชุดเสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย <laughs> ผมพิมพ์ผิดแวะมากดไลค์ให้ครับขอบคุณมากค่ะใครแม่หนึ่งยังงงอยู่ไข่ตุนพิมพ์อะไรให้แม่หนึ่ง <laughs> นั่นแหละค่ะคือ เรียบร้อยค่ะคือตัดชุดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะส่งทัน วันปิดวงแต่ รอลุ้นค่ะว่าจะเป็นสีอะไรยังไงเพราะว่า จะยังไม่มีใครเห็นจะเห็นอยู่แค่หมอนอิง จะมีหมอนอิงที่เห็นน้องโชคผู้บ่าวของเราที่เห็นผู้บ่าวมักหมอลำที่เห็นแอดมินเราเนาะเพราะว่าน้องโชคเป็นคนไปรับช่างเองแล้วพาไปส่งหาน้องเองนะคะอันนี้จะคนเห็นแล้วก็จะทีมงานหลังบ้านของแม่หนึ่งที่แม่หนึ่งส่งให้ดูเองที่จะเห็น และแม่หนึ่งจะยังไม่บอกนะคะว่า เป็นชุดอะไรยังไงสไตล์ไหนเนาะ รอลุ้นค่ะวันไหนที่น้องใส่นั่นแหละค่ะเดี๋ยวแม่หนึ่งจะมาเฉลยอีกทีนะไม่โกรธแม่หนึ่งนะอันนี้ไม่โกรธแม่หนึ่งนะคะไม่โกรธแม่หนึ่งสวัสดีค่ะพี่ลาล่าชีวิตต่างแดนอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้ช่องคุณแม่ลาล่า คือปัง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 มากค่ะคนติดตามเยอะกว่าแม่หนึ่งอีกตอนนี้ คนติดตามเกินแม่หนึ่งแล้วพี่ลาล่าสุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยนานเลยไม่ได้ไปมาทำงานอยู่ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ขอบคุณมากเนาะ นี่แหละค่ะคือ ยังไม่ให้เจอยังไม่เห็นยังไม่ให้ ยังจะไม่ให้ดูนะว่าชุดนี้เป็นชุดยังไงสไตล์ไหนเนาะเรา เดี๋ยวรอดูค่ะรอดูว่าวันไหนน้องใส่แล้วแม่หนึ่งแหละจะบอกว่าชุดนี้ชุดแม่หนึ่งตัดให้นะคะรอลุ้นกันนะคะรอลุ้นรอลุ้น ยังอ่านไม่จบ ก็ถือว่าแม่หนึ่งก็ตอบชัดเจนนะคะตอบชัดเจนตอบชัดเจนทุกคำถามที่พ่อพ่อแม่แม่ถามแม่หนึ่งมาเนาะ ตอบชัดเจนมากแล้วตอบชัดเจนมากแล้วนะคะ แต่บางท่านบางคนคอมเมนต์มา คือ แม่หนึ่งเข้าใจค่ะแม่หนึ่งเข้าใจแต่แม่หนึ่งไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยคือทุกอย่างเราโอเคเราเข้าใจกันดีนะคะทีมงานหลังบ้านเราเข้าใจกันดีทุกสิ่งทั้งอย่างนะคะ สวัสดีค่ะพ่อฮักลำพูนสวัสดีจ้า นี่แหละจ้ะที่แม่หนึ่งจะออกมาอธิบายคือ ในพูดที่ในพูดที่เรื่องที่แม่หนึ่งจะพูดให้ฟังแล้วแต่ขอให้พ่อพ่อแม่แม่เข้าใจแม่หนึ่งนะคะคือทุกอย่างคือ จบทุกอย่างนะคะ จบนะคะไม่ต้องมีทัวร์มาลงแม่หนึ่งเด้ออย่ามีทัวร์มาลงแม่หนึ่งไม่ใช่แม่หนึ่งมาเรียกร้องความสนใจอะไรนะคะไม่ต้องมีทัวร์มาลงแม่หนึ่งค่ะ นะคะ ชุดส่งมาเยอะวันปิดวงแต่น้องใส่เพื่อความเหมาะสมในวันนั้นจ้าใช่จ้าใช่นะใช่เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง คือนั่นแหละค่ะตามที่แม่เลโกะพูดเลยเนาะจาก FC จากฮ่องกงติดตามแม่หนึ่งตลอดค่ะตลอดจ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากจะกลับไทยถึงจะเตรียมของขวัญให้ลูกสาวใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแม่ล่ากลับวันไหนเนาะ กลับวันไหนคะเนี่ย และที่แม่หนึ่งน้อยที่ว่าทำไมแม่หนึ่งโพสต์อันนี้แม่หนึ่งขอพูดหน่อยนะคะ ไม่รู้อ่ะแม่หนึ่งเห็นในคนติดตามแม่หนึ่งนะคะ ในช่องของแม่หนึ่ง แม่หนึ่งก็เลยเอ้า แม่หนึ่งงงค่ะแม่หนึ่งงงก็ แม่หนึ่งงงที่ว่าเอ้า คนติดตามแม่หนึ่งลดลงค่ะเอ้าตั้งแต่ปิดวงมาน่ะ แม่หนึ่งก็เลยเอ้านอยอันนี้บอกตรงๆแม่หนึ่งนอยเอ้าแม่หนึ่งทำอะไรผิดคะ แม่หนึ่งทำอะไรผิดแม่หนึ่งไม่ได้แต่ชุดให้ลูกสาวแล้วลูกสาวไม่ได้ใส่ชุดแม่หนึ่งเลยก็เลยแม่หนึ่งงงค่ะ ลดลงยวบเลยค่ะ แม่หนึ่งก็เลยโอ้อ้าวตายแล้ว บางคนเขาไม่เข้าใจค่ะ เกี่ยวกับเรื่องชุดวันปิดวงมันไม่ใช่ชุดแม่หนึ่ง FC เลยงงงอโซ ใช่ไหม ไม่เป็นไรเพราะว่าชุดเยอะชุดน้องเยอะชุดมาเยอะชุดใหม่มาเยอะนะคะอันนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่ นะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เด้ออย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะเนาะโอเคเนาะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่แม่หนึ่งโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง แม่หนึ่งขอแป๊บนึง เอาไม่ใช่น้องโชคแม่หนึ่งกดผิด <laughs> แม่หนึ่งลบพี่คองซับออกอ่ะตายแล้วขอโทษเด้อพี่คองซับแม่หนึ่งลบออกโอ้ยตายแล้วแม่หนึ่งกดผิด โอ้ยพ่อของทรัพย์พ่อของทรัพย์กดมาให้แม่หนึ่งใหม่เนี่ยแม่หนึ่งว่าจะตั้งเป็นแอดมินโอ้ตายแล้วโชคแม่หนึ่งทำผิดพลาดต้องขออภัยเพราะอ๋อพี่ของทรัพย์แม่หนึ่งขออภัยลืม ขออภัยอย่างแฮง <laughs> โอ้ตายแล้ว แม่หนึ่งไม่ได้ลบทิ้งนะไม่ได้บล็อกทิ้งนะแม่หนึ่งจะตั้งเป็นแอดมิน โชคพ่อโชคบอกพี่ของทรัพย์ให้แม่หนึ่งแน่ โอ้ยขออภัยจริงๆขออภัยจริงๆก็ว่าแม่หนึ่งก็ทำเหมือนแต่ก่อนนะที่ว่าจะกดใครเป็นแอดมินให้งง <laughs> งงเจ้าของงงเจ้าของกดผิดตี อุ้ย พี่คองซับคอมเมนต์แม่หนึ่งมาใหม่เนี่ยจ้ะ โอ้ยตายแล้วแสดงว่าเข้ามาได้ติตายแล้วไม่ได้บล็อกทิ้งนะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วพูดตรงไหนแล้วเนาะตายแล้ว เนี่ยค่ะที่นอยก็เลยเอ้า ฉันทำอะไรผิดเหรอ <laughs> ทำไมคนติดตามฉันน้อยจังเลยแม่หนึ่งจะบอกนะคะ ช่องแม่หนึ่งนะคะทำ สร้างรายได้ได้แต่แม่หนึ่ง กรอกสร้างรายได้ผิดค่ะแม่หนึ่งก็เลยตอนนี้ไม่มีรายได้อะไรนะคะไม่ใช่ว่า อะไรเลยนะคะแม่หนึ่งมันยังไม่มีรายได้เลยนะคะตอนนี้ในช่อง YouTube แม่หนึ่งนะคะคนจะติดตามเป็นหมื่นก็ช่างแต่ แม่หนึ่งคือตอนนี้คือแม่หนึ่งจะต้องเปิดช่องใหม่ค่ะ นะคะแม่หนึ่งต้องเปิดช่องใหม่ เพราะว่าทำไปแล้วแล้วมันกรอกผิดแล้วแม่หนึ่งก็ไปลบ แม่หนึ่งก็ส่งทุกอย่างไปแล้ว มันก็เลยกลับมาไม่ได้ แม่หนึ่งก็เลยไม่เข้าใจเพราะว่าต่างประเทศกับเมืองไทยมันไม่เหมือนกันเนาะ ก็นี่แหละค่ะความผิดพลาดของแม่หนึ่งนะคะ แต่แม่หนึ่งก็ดีใจที่มีพ่อพ่อแม่แม่ คือมากดติดตามเยอะแต่แม่หนึ่งเครียดตรงที่ว่าแม่หนึ่งสร้างรายได้ยังไม่ได้แล้วก็ ยอดคนติดตามหายแล้วแม่หนึ่งผิดอะไรตรงนี้นะคะ ผิดแห้งผิดแห้ง ได้ครับรายได้คือความสุขทางใจ รายได้มาก็คือตัดชุดให้น้องมาลัยให้น้องค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะคือขึ้นไลฟ์ก็ขึ้นธรรมดาคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ธรรมดาทักทายกันธรรมดานะคะแล้วก็เรื่องอื่นรายได้แม่หนึ่งไม่มีค่ะตอนนี้อันนี้คือ ศูนย์นะคะรายได้ศูนย์ไปแล้วตอนนั้นมีอยู่แต่ทีนี้ลบทิ้งอะไรทิ้งหมดคือตอนนี้แม่หนึ่งก็คือต้องสร้างรายได้ใหม่เนาะ โอ้ยตายตายแล้ว พี่คองทรัพย์แม่หนึ่งขออภัย โอ้ตายแล้วตายแล้ว แม่หนึ่งพูดผิดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยบางทีนะ ใช่ค่ะแม่ลาล่าหนูนี่แหละนี่หนูกรอกผิดตรงนั้นแหละตรงที่ว่าเป็นองค์กรแต่หนูไม่ใช่เป็นองค์กรนั่นแหละเพราะว่าหนูจะเอาเป็นบุคคลธรรมดา มันไม่มีให้หนูกรอกค่ะตรงบุคคลธรรมดาก็เลยกรอกผิดไปเลย จบข่าวเลยหนูนะ เห็นไหม นี่แหละค่ะความฮักของแม่หนึ่งเนาะที่มีต่อลูกสาวนะคะขอให้พ่อพ่อแม่แม่เข้าใจนะคือได้คุยกันแล้วอะไรกันแล้วก็คือตอนนี้ก็คือ จบข่าวนะคะคือเราไม่ต้องไป ซีเรียสกันเนาะคืออะไรยังไงก็คือ เหมือนที่พ่อพ่อแม่แม่บางคนก็บอกวันลูกสาววันสำคัญมีทุกวันใช่ค่ะใช่ใช่ใช่นะ อ๋อ ตรงไหนแล้ว มันไม่มีโชคยากอยู่โชค แม่ลาก็ได้เดือนละ70ใช่ไหมคะแม่จริงๆจริงๆจริงๆแม่นี่แหละ คือแม่หนึ่งรวยแล้วอย่าคิดมาก <laughs> สาธุค่ะไข่ตูนสาธุขอบคุณมากค่ะสาธุสาธุเงินทองเป็นของนอกกายนอกตายใช่จ้ะใช่ใช่ เงินทองเป็นของนอกกายจริงๆโอเคเราไม่คุยเรื่องซีเรียสกันแล้ว เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เรื่องนั้นคือจบนะคะแม่หนึ่งเคลียร์จบนะพูดจบนะคะตอนนี้คือเรียบร้อยค่ะเนาะ ชุดน้องไม่ได้ใส่ในวันปิดวงเป็นชุดที่ช่างเอามาเองเนาะชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ช่างเอามาเองและชุดแม่หนึ่งก็ตัดนะคะแล้วก็ส่งเรียบร้อยนะคะน้องโชคเป็นคนไปรับมาเรียบร้อยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราก็ต้องรอดูค่ะทีนี้ว่า ลูกสาวจะได้ใส่วันไหนรอลุ้นกันนะคะแล้วแม่หนึ่งจะไม่บอกด้วยนะคะว่า ชุดไหน รอให้ลูกสาวใส่ก่อนแม่หนึ่งจะยังไม่โชว์นะคะจะยังไม่โชว์จะยังไม่ลงให้พ่อพ่อแม่แม่เห็นนะคะ เนาะรอลุ้นกันค่ะว่ายังไงลูกสาวจะใส่วันไหนวันเปิดวงวัน ฤดูกาลหน้าหรือวันไหนรอลุ้นรอดูกันนะคะเพราะว่าชุดพ่อพ่อแม่แม่ตัดมาให้เยอะมากเพราะว่าแม่หน่อยสะกิดบอกแม่หนึ่งมาแล้วว่าชุดส่งมาใหม่เยอะมากนะคะเยอะมากจริงๆและชุดแม่หน่อยก็ตัดเยอะมากแล้วตอนนี้เนาะรอลุ้นอีกค่ะว่า ฤดูกาลหน้า จะมีชุดอะไรเซอร์ไพรส์ใหม่ๆอีกไหมเนาะ นะคะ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  <laughs> สวัสดีค่ะ พ่อหมวดจุ๋มสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังแม่หนึ่งเนาะ จ้าจ้าน้องเป็นคนใช่จ้าน้องจะเป็นคนเลือกคนนั้นเองนะคะว่าจะใส่สีอะไรยังไงวันไหนไหนน้องชอบยังไงเนาะน้องจะเป็นคนเลือกเองเนาะ นี่แหละค่ะคือ เราเข้าใจน้องเข้าใจ ว่าน้องชอบแบบไหนอะไรยังไงคือทุกอย่างโอเคเนาะเรียบร้อยนะคะโอเคไม่ใช่แปลว่าตกลงนะคะ ทุกอย่างเคลียร์จบนะคะ ทุกอย่างเคลียร์จบเนาะแล้วไม่ต้องไปทัวร์ลง น้องลงทัวร์ลงใครทั้งนั้นนะคะมาลงแม่หนึ่งถ้าใครยังข้องใจ เขียนหาแม่หนึ่งโดยตรงนะคะเฟซแม่หนึ่งหนึ่งหรือไทยฟิตเลอร์นะคะ หรือทักหาบ้านฮักต่างแดนได้ค่ะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทักหาได้เลยค่ะใครอยากมีอะไรจะถามแม่หนึ่งเข้าไปถามได้เลยเนาะเข้าไปถามได้เลย โอเคเนาะ เรียบร้อย เรื่องนี้แม่หนึ่งก็พูดจบแล้วนะคะแม่หนึ่งจะไม่พูดอีก คือจบก็จบเนาะจบนะคะใน สุดยอด ตอนนี้แม่หนึ่งก็รอเสื้อ <laughs> สั่งเสื้อไปเยอะมากตอนนี้เสื้อยังไม่มาถึงเลย เสื้อ7 วัน 7 สีก็สั่งไปแล้ว เสื้อบ้านฮักพ่อลูกก็สั่งไปแล้ว แต่ยังไม่มาค่ะ แล้วก็เสื้อที่เหลือก็ เยอะแยะค่ะ อีกหลายตัวหุยสั่งรอบนี้ก็เกือบ30ตัวได้นะ30กว่าตัวเลยค่ะ เสื้อ สั่งเกือบ30นะคะ ทั้งเสื้อของพี่เปียนี่ค่ะ พี่เปียคนหนึ่งแม่วันคนหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นเป็นเสื้อแม่หนึ่งโดยตรงค่ะ เยอะมาก <laughs> เยอะมากๆจริงๆจริงๆวันนี้แม่หนึ่งใครจะยังไม่นอนวันนี้ใครจะอยู่กับแม่หนึ่ง3 ชั่วโมงคะขอเสียงหน่อยค่ะ อินดี้จะอยู่กับแม่หนึ่งไหม3 ชั่วโมงวันนี้เราจะคุยอะไรกันดี คุยอะไรกันดี เมื่อกี้ลูกสาวก็น่าจะลงแล้วเนาะ กด ตั้งค่า3 จุด เดี๋ยว บนขวาปุ๊บมันไม่เห็นขึ้นแล้วน้องโชค แม่หนึ่ง ไม่มีนะมันอยู่แต่ข้างล่างน้องโชค ขวาบน ไม่มีโชคไม่มีมันอยู่ขวาล่าง แต่ขวาล่างมันเป็นไทย มันเป็นให้แม่หนึ่งแชร์ไหม มันให้แม่หนึ่งแชร์ เดี๋ยวแม่หนึ่งจะสะกิดไปหาพ่อพี่ของซับแม่หนึ่งต้องขออภัยเมื่อกี้แม่หนึ่งกดผิดจริงๆก็ว่าแม่หนึ่งก็กดเหมือนที่แม่หนึ่งเคยกดนะหรือว่าแม่หนึ่งลืม มาสวง ผิดพลาดอย่างแหงเมื่อกี้ผิดพลาดอย่างแหงโอ้ยมีคนจะอยู่กับแม่หนึ่งคุยกับแม่หนึ่งอยู่2 คน <laughs> บะสวง <laughs> บะสวงจ้ะบะสวง เมื่อวานแม่หนึ่งน้องโชคพี่เปียไลฟ์ TikTok กัน ม่วนแฮงใครอยากเข้าไปคุยพูดคุยกับแม่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ TikTok บางครั้งนะเราจะขึ้นไลฟ์ TikTok นะเข้าไปดูได้นะเข้าไปพูดคุยกันได้เนาะสนุกสนาน เข้าไปคุยสนุกสนานกันได้นะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ลูกสาวลงไลฟ์แล้วใช่ไหม โอ๊ยแม่หนึ่งพูด500 รอบแล้วนะวันนี้ แม่หนึ่งยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย ยังแม่หนึ่งยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้า เนี่ยคือล่าสุดแล้วค่ะอันนี้คือล่าสุดเนาะเดี๋ยวแม่หนึ่งว่าจะขอลงไลฟ์ไปกินข้าวก่อนแล้วแม่หนึ่งจะขึ้นใหม่ใครจะอยู่กับแม่หนึ่งขอเสียงหน่อยค่ะขอไปกินข้าวสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมเดี๋ยวอันนี้คือไลฟ์ชี้แจงซื่อๆอันนั้นก็คือเราจะไลฟ์แบบพูดคุยสนุกสนานกันเนาะแวะมาทักทายครับแม่หนึ่งตอนนี้ทั้งไข้หวัดอุ้ยสายพันธุ์ใหม่อุ้ยคุณพ่อขอให้หายเร็วๆด้วยจ้าเด้อระวังกันด้วยนะคะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะช่วยกันดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อจ้าเด้อดูแลสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะเพราะว่าทั้งฝนทั้งอากาศน่าจะเย็นแล้วมันแฉะเนาะนี่แหละค่ะส้มตำขาหมูทอดค่ะคุณเรานะคะเดี๋ยวแม่หนึ่งจะขึ้นไลฟ์อีกประมาณครึ่งชั่วโมงสักเที่ยงคืนดีไหมเที่ยงคืนดีไหมว้าย <laughs> ไม่เป็นไรถ้าไม่มีใครมาเราก็อยู่กัน3-4 คนเนาะ <laughs> มาสวกลืมถอดหูสมพอแม่หูอื้อข้างหนึ่งลืมถอดหูฟังเดี๋ยวนั้นไม่งั้นไลฟ์นี้แม่หนึ่งขอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันไลฟ์หน้านะคะไลฟ์หน้าเนาะแม่หนึ่งขออนุญาตไปทานข้าวอันนี้คือแม่หนึ่งมาคือมาขอพูดให้มันเคลียร์ให้มันจบนะคะที่ว่าใครติดค้างอะไรที่ในคำถามของแม่หนึ่งนะคะนะคะคือเราจบแล้วเนาะจบข่าวเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะอย่าเพิ่งนอนกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งนะคะงั้นไลฟ์นี้ขอบคุณก็สวัสดีค่ะ